ไอ้บ้า
อุ้ย ยิ่งใหญ่กว่าหมื่นล้านอีกโอ้ย
เชี่ยเอ้ยฟังไว้คณินคณินฟัง
ใหญ่กว่า
อ่าอ่า
<laughs> เวลาไปร้านอาหารใช่ป่ะแล้วเราไปจิ้มสั่งข้าวหรือในโทรศัพท์ที่เป็น
อ๋อไอ วงใน
QR code
อืมอืม
อันนั้นอะคือขาย POS ด้วย
กูกำลังจะนึกถึงตู้ของพวก KFC McDonald's เป็นการจ่ายรายเดือนเหมือนกัน เพื่อลดพนักงานแม่งยังคุ้มกว่าพนักงานไงเขาเรียกอะไร cost มันอะถูกกว่าพนักงานแต่ว่ามันก็คือเช่ารายปีรายเดือนอะไรเงี้ยเหมือนกัน
อืม อืม อืม
อันนี้ก็ feel เดียวกันแต่เราไปขายเราทำจริงได้ปะ
อย่าไปบอกใครอย่าไปบอกใครธุรกิจเนี่ย
เชี่ย รวยแล้ว
เฮ้ยดีเลย
อืมใช่ใช่ใช่
เมื่อกี้ไอเดียที่คุณพูดมาเนี่ย นี่คือธุรกิจหมื่นล้านนะ
อืม
เออ
โอ้
แต่กูเนี่ย
เชี่ยเอ้ย
นี่ไอเดียที่กูคิดเนี่ยธุรกิจแสนล้านนะ
ไอ้บ้า
อุ้ย ยิ่งใหญ่กว่าหมื่นล้านอีกโอ้ย
เชี่ยเอ้ยฟังไว้คณินคณินฟัง
ใหญ่กว่า
เกิดมาขนาดนี้เราพยายามทำตัวเป็นอะไรครัวของโลกด้วยประเทศไทย
<laughs> อ่ะประเทศไทย
อาหารเด่นมากฝรั่งมากินเนี่ยโอ้โหอาหารไทย
ใครๆก็รับ
อืม
ถูกและดี street food
อืม
เออ
ถูกและดีเนี่ยผมเลยคิดว่าจีนแม่งมี Panda Express
เออ
อืม
ที่เป็นแบบครัวของจีนแล้วไปขายแบบเป็นแฟรนไชส์ทั่วโลกแต่ไทยแม่งไม่มีเว้ยไทยแม่งไม่มีแบบร้านอาหารที่แบบเหมือนฟาสต์ฟู้ดอเมริกาแม่ง
อืม อืม
KFC McDonald's ไทยถ้าสมมติไทยแม่งมีแบบอาหารที่แบบเป็น Thai food อะแล้วเป็นแฟรนไชส์ที่สามารถแบบขยายได้ทั่วโลกอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่ยากแม่งคือทุน
อืม